ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruits นะครับ วันนี้พี่ก็มี ID เกมมาแจก1 ID นะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ พี่มันสายแจกอยู่แล้วน้องๆ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันเวลา1 2 ทุ่มนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็กดไปนะครับ ก็สำหรับ ID นี้นะครับจะเป็น ID Lvตัน2004นะครับ ก็ของก็โหดอยู่พอตัวครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับสำหรับสายฟรีนะครับ ใครที่ไม่เคยได้ก็ติดตามไว้นะครับ พี่มีแจกทุกวันนะครับ ก็ขอให้ได้บ้างนะครับสำหรับบางคนนะครับ แล้วก็บางคนก็มาเมนว่าพี่แจกไม่จริงนะครับ ก็มันเป็นของฟรีครับก็คนดูเป็นพันนะครับ มันจะเป็น1ในพันเลยนะครับ ที่จะได้มันมีโอกาสยากนะครับ คุณคิดว่าคุณไหวพอไหมครับ ที่จะได้รหัสนี้ครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ ก็รอดูครับ ก็ขอให้ได้บ้างนะครับ ใครที่ไม่ได้ก็อย่ามาว่าอย่ามาโวยครับ มันหมดกำลังใจในการทำคลิปนะครับ พี่ก็พยายามทำคลิปหารหัสมาให้ทุกวันนะครับ โอเคครับ แต่รหัสนี้ที่พี่จะแจกก็ของจะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการแจกรหัสนี้พี่ก็จะมีกติกาอยู่3ข้อนะครับ กดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่องนี้ครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับ คอมเมนต์ชื่อเฟซมาแล้วก็เหตุผลที่อยากได้มานะครับ ถ้าเหตุผลดีก็รหัสนี้ไปเลยครับ เป็น ID สะอาดไม่ติดพินนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจจะติดต่องานโปรโมทเว็บซื้อขายไก่ตันก็สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ พี่รับโปรโมทเว็บซื้อขายไก่ตันราคาคลิปอยู่ที่คลิปละ200นะครับ ก็ใครสนใจติดต่อมาได้ที่แฟนเพจลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็ขอให้ได้นะครับ ก็ขอเหตุผลดีๆมาเลยนะครับ ว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับแต่พี่จะทำการสุ่มแจกแล้วทักไปนะครับ แล้วเจอกันครับ